Now, Sheriff. Now, we ride.
ปลาสองตัว
ใช้อาหารไก่แต่อาหารไก่มันแพงผมเลยใช้อาหารหมูต้นทุนถูกกว่า
พี่ พี่ขายเองด้วยใช่ไหม
นะ
ตัวเล็กๆเหรอประมาณกี่ขวบหมายถึง
อายุ1 เดือน
1 เดือน
ได้เกิดถึง1 เดือน 3,800
3,800แต่คนแสดงซื้อเหลือ 1,800
นะ <laughs>
น่ารักดีนะฟังเนี้ย
ซื้อไปเลี้ยงสักตัวสองตัว
เนี่ยพี่อยากเลี้ยงมากเลยแต่ต้องไปทำสถานที่ก่อนไง
ก็เอาไป
อืม
เล็ก
วันนี้นะครับเราก็ขอบคุณ เฮียเป็ดมากนะครับเจ้าของ
เออ ครับ
วนาฟาร์มนะครับผม ห้องพักก็ราคา ไม่แพงมากๆนะฮะแล้วก็คุ้มมากๆอุ่นมาก
ๆนอนสบายมากเมื่อคืนนี่ ต้องดูที่ผลงาน
ผลงาน
ไหนเอ่ย
อันนี้คือ
จับดีๆนะ
จะไปทีนะ
อันนี้คือ
เดี๋ยวจิก
เล็บนกกระจอกเทศนิ้วเลยนี่เป็นนิ้วหนังนิ้วเลย
เล็บนกกระจอกเทศ
อืม
อันนี้หนังนิ้วเหรอคะ
นี่หนัง หนังนิ้ว
อันนี้นิ้ว
อันนี้หนังหน้าแข้ง
อืม
อื้อหือสุดยอด
อืม
ถ้าคนเสื้อแดงคนไหนสนใจอยากจะเลี้ยงให้แวะมาได้ที่นี่
เชียงรายนะครับเชียงราย
ถูกต้องวนาฟาร์ม
อันนี้
เรียนไปโน่น
เป็นผู้ต้องหาคดี ผู้ต้องหาคดีอะไรครับ
พลกค่ะฝ่าฝืนพลก
พรกฉุกเฉิน อ่า ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินนะครับผม
พรกฉุกเฉิน
ฉุกเฉินบ้าเลยตอนนี้มันเลิกไปนานแล้ว
ฉุกเฉินหาอะไรก็ไม่รู้
มันเพิ่งเรียกมาเหรอ
เพิ่งคิดได้
อ๋อ
เพิ่งคิดได้เพิ่งคิดออก
มันวันที่8 มิถุนา จะสั่งฟ้อง
ค่ะ
นะแล้วก็เลื่อนเป็นวันที่26 กรกฎาคม
อ่า อ่า
อ่าฮะ
บอกว่าไม่ฟ้องแล้วยกฟ้อง
อ่า
อัยการส่งไปที่ตำรวจ แล้วกลับมาฟ้องจะมาฟ้องวันที่1ที่ผ่านมาเนี่ยฮะ แล้วแปลว่าเราเลื่อนมาถึงเป็นวันพรุ่งนี้ที่จะมาฟ้อง
อืม
มาตรฐานหรือว่าการ อะไรเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีแล้วอ่ะความ เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
กระบวนการ
กระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันไม่มีความเชื่อน่าเชื่อถือแล้วอ่ะ
ยุติธรรม
อืม
บอกสั่งไม่ฟ้องแล้วกลับมาฟ้องอีกไม่มันหมายความว่ายังไงยกฟ้องแล้วกลับมาฟ้องหนังสือทุกอย่างเรามีหลักฐานหมดเลย
อืม
ในการสั่งส่งไปที่ตำรวจว่าคดีนี้ยกฟ้อง แล้วกลับมาฟ้องใหม่ มันหมดความเชื่อถือไง
อืม
ฟ้องก็ฟ้องสนุกดีครั้งหนึ่งคือเราก็ดีใจนะครั้งหนึ่งในชีวิตที่เรามาต่อสู้กับประชาธิปไตยแล้วเราโดนสั่งฟ้องเราจะภูมิใจมาก เว้ย เราเป็นตัวเล็กๆเขาเห็นเรา เป็นตัวที่อันตรายคนหนึ่งอ่ะโอ้เราก็ภูมิใจเหลือเกินนะ